แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
อาหุเนยยาจตุตานัง ปชายะอนุกัมปกา
มารดาบิดาเป็นที่ควรบูชาของบุตร และเป็นผู้ที่อนุเคราะห์บุตร
คุณแม่นั้นส่องสว่างทางชีวิต
รักลูกน้อยไม่เคยคิดจะแปรผัน
แม้ว่าลูกทำไม่ดีในบางวัน
ตัวแม่นั้นก็รีบได้ให้อภัย
สวัสดีครับ เนื่องจากในเดือนสิงหาคมนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ มาบอกรักแม่กันเถอะครับ
ขอให้แม่มีความสุข ผมรักแม่นะครับ
แม่เป็นผู้มีพระคุณเปรียบเหมือนพระพรหมของบุตรรักแม่ครับ
อันบุญแม่ใหญ่กว่าท้องฟ้าและธารา สาครไม่สามารถเปรียบเทียบได้ ผมรักแม่นะครับ
แม่ครับผมรักแม่ครับ ขอบคุณแม่ที่เลี้ยงดูผมมานาน ขอบคุณครับ
ผมรักแม่ครับ ถ้าไม่มีแม่ผมคงไม่ได้เกิดครับ
แม่นี้มีพระคุณมาก เวลาเราไม่สบาย คุณแม่ก็จะคอยป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดตัวดูแลเราตลอดเวลา หนูรักแม่นะคะ
ผมรักแม่นะครับ
รักแม่เพื่อแม่ไม่มีที่สิ้นสุด
รักแม่นะครับ